มันเมียนเดียวแต่สู
บอกซิมอนป้าชอบก็เมียซิมอน achter beetje achter.
เว้ามาอีหัวหลุด เอออีหัวหลุดหญ้าอิสราเอลนี่นี่นอมันก็จะเป็นตังทะเลจังสิเขาวิธีปลูกเป็นให้พี่น้องพี่หญ้าอิสราเอลเขาให้นอนอีกแรงคือยังปลูกคือยังอ้อยเสียผู้ใดเคยเห็นบ่หญ้าอิสราเอลพี่พี่น้องนอมันก็สิออกจังสิปุ่นผู้ขุดให้เป็นร่องนี่แบบนี้ ปลูกไว้ให้ควายกินเนาะหญ้าอิสราเอลถ้าแม่นว่ามันมีนอเออมันมีนออวบๆเขาเอาไปแกงคือยังนอใหม่ก็ได้
แม่น
เขาว่าแซ่บคือยังนอใหม่ว่ะ
แต่แต่ผมจะปลูกเลาะหิมตะฝั่ง
เออปลูกไปเลย
ถ้ามันยึดหน้าดินจะจะไว้
เออเอาไปโหลด มาเด้อมาซอยกันปลูกหญ้าอิสราเอล เขาห่างๆกันทั้งสิกระเด็นเนาะบ่ต้องคิดกันปานใดเพราะว่าเดี๋ยวมันก็แตกคอ
ได้ นี่แต่ขอปะ
เออ นี่เห็นบ่นะ.